ตอนนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูทะเลนะคะ ทะเลที่นี่นะคะ สวยเหมือนกันนะคะ ทะเลที่นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นทะเลทรายขาวทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็กว้างมากค่ะ แต่ก็สวยเท่าทะเลเมืองไทยไม่ได้นะคะ ทะเลที่เมืองไทยน้ำสะอาดน้ำใสนะคะ แล้วก็ บรรยากาศและวิวทิวทัศน์ก็สวยกว่านะคะ แต่ก็ แล้วแต่คนนะคะว่าจะชอบแบบไหนเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็สวยทุกที่นะคะทุกคน หาดทรายกว้างมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่ขายของนะคะ ก็จะคล้ายๆกับบ้านเรานะคะ ก็จะมีของขายพวก อุปกรณ์ การเล่นทรายนะคะ มีลูกบอล มีที่นั่ง มีที่ตักทรายทั่วไปปกตินะคะ เหมือนที่เมืองไทยเนาะ ตรงนี้ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะที่สวยมาก เขาเรียกว่าเมือง Deauville หรือทูวินนั่นเองนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แตกต่างจากองเฟอร์มากเลยนะคะ บรรยากาศที่องเฟอร์ก็สวยนะคะทุกคน แต่ว่ามันเป็นเชิง เขาเรียกว่าอะไรนะ ประมงนะคะ อุตสาหกรรมประมงนะคะ ก็เลยสภาพน้ำนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ตรงนี้ก็ โอเคดีนะคะ น้ำดูสะอาดสะอ้านดีค่ะ แต่ก่อนไม่มีโควิดนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก ช่วงนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะคะ แต่บ้านเมืองเขาที่นี่นะคะ ดูสะอาดสะอ้านมาก
对，大小的话，它就是以这个号码来标识，就是大小。如果说号码越小，它大越大。
ตรงนู้นนะคะ ข้างหน้านั้นเป็น Casino นะคะ ใครที่ว่ามา Deauville ทูวินนะคะ สามารถมาผ่อนคลายได้ด้วยการเข้า Casino นะคะ ตรงนี้เป็นท่าเรือข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ค่าโดยสารอยู่ที่1.50 ยูโรนะคะ ตรงนี้เป็น CASINO นะคะ ตรงนี้เรือข้ามฟากไปตรงนู้นนะคะ อยู่ที่1.50 ยูโร 2 ทีมนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้สวยมากเลย ตรงนี้นะคะเป็นย่าน CASINO นะคะ เป็นย่านขายของ แล้วตรงนู้นจะเป็นทะเลนะคะ ที่นี่ดูสะอาดสะอ้านมากนะคะทุกคน อันนี้เป็นโรงแรมนะคะ นี่นะคะเป็นโรงแรมที่แพงที่สุดในย่านนี้นะคะ ที่ Deauville นะคะทุกคน ตรงนี้นะคะทุกคน เป็น CASINO แห่งที่2ของที่นี่นะคะ ที่นี่เป็น Deauville นะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอตอนเมื่อเช้านะคะ เป็น Deauville นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด2 CASINO นะคะที่นี่นะคะ ตรงนี้ติดกับทะเลเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เขาเป็น festival นะคะของอเมริกันนะคะ มาเปิดที่นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะทุกคน คนเยอะมากนะคะ ช่วงนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ สวยมาก เป็นยังไงบ้างคะทุกคนทะเลที่นี่สวยไหมคะที่ ฝรั่งเศสนะคะ จะเป็นตรงนี้นะคะ จะเป็น Deauville to Win นะคะ จะเป็นหาดทรายที่กว้างและก็สวยงามมากนะคะ ส่วนมากนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ใครชอบมาอาบแดดนะคะ ก็จะมา กันตรงนี้นะคะ จะเป็นทะเลนะคะ จะเป็นทรายหาดที่กว้างและก็ใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็ขึ้นชื่อด้วยเนาะไม่ใกล้ไม่ไกลจาก ปารีสนะคะ ขับรถมาแค่ 3 ชั่วโมงเองนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้องขวัญก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ขวัญ Thai Sabaidee ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ